โอ้น้องไข่
โอ้เป็นไข่
ของใคร
ปกป้องไข่
เป็นไข่แล้ว
อุ้ยไม่ตาย
โอ้โหนออกไม่ได้ด้วย เวนบรรลัยแล้วครับน้องๆ
เป็นไร กูกูก็เป็นแค่นกโง่เท่านั้น
เชี่ย
นี่เจอเพื่อนผมเข้าไป
ใช่เหรอ
สวย
อุ้ยถ้าไปกลับโดนก็ตายไปแล้ว สวย เอ
เอ อตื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 อ
มาดิครับน้องๆสวยโหเลยวู้
ตือ
อุ้ย เอลตูส
โอ้ โอ้
เป็นไงโอ๊ต
ตือตือตือ
แสบเลยเหี้ย
เดี๋ยวทั้ง
อะเดี๋ยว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 
ไอ้รอสมาชิกครบกัน
อยากเปิด อยากเปิดก็เปิด
ไปอยู่วะ
อู้ หู
โอ้ คิว
ไอ้เหี้ยไม่ตายไอ้สัตว์เชนก่อนโอเค ทุกตัวเลยไอ้เหี้ยมันโลหมดเลยสัตว์เฮ้ย
รู้จักนกโง่หรือเปล่า
ไม่ไม่เป็นไรโอ๊ตอย่างน้อยมันก็กดบีกลับบ้านไม่ได้
เดี๋ยวกูจัดให้
เรามีโอกาสฆ่ามันใหม่ได้เรื่อยๆ
โอ้ยังไม่ทันได้ชาร์จเหี้ยเลยโอ้โหแล้ว
โอ้สวย
ฆ่ามัน
ดูดิ
โอ้ย
จนกว่ามันจะรู้จนกว่ามันจะตายอ่ะ
เฮ้ย น่ารำคาญจริง กูต้องเล่นสายโอ้ยอยากเล่นสายเคลียร์ creep เหมือนกันนะเนี่ยแบบว่า สายปกติรู้สึกไม่ work อะ อุ้ยทีเดียว สวย โอ้ยไม่ตายไอ้เหี้ย โอ้ยสวยเพิร์ด โอ้ยเกมนี้ต้องเล่นเกลฟอร์สว่ะไอ้เหี้ยไม่งั้นไม่ไหวจริง
เหี้ยอะไรอ่ะ
เอ็มเอาตัวรอดเอา
ตอนหล่น
เราตัวรอดไง
<laughs>
ปกติพังมันออกไม่งั้นผมไม่รอดหรอก
โอ้
มากันหมดมา
อืมอืม
โอ้ย
เขาเขาช่างแม่นซะเหลือเกิน
มันตายเดี๋ยวเดี๋ยวก็อมตะเดี๋ยว เกาะเจอนั้น
อืม ตัวมันเหี้ย
ยังไง
ไปแน่นอน
ยาอ่อนยังไง
เรีเจ็ดศูนย์ อยากได้ค่าจังได้หลายบาทอยู่
ตื้อตื้อตื้อ
แย่ทำไมอดได้อ่ะ
เอ้ยสวยคลิปโอ้โหคลิปตัวนั้น <laughs> มารับกระสุนแทนกู เออ ตีป้อมอะไรเหี้ย
อุ้ยอุ้ย
ใจซานไปแล้ว เลือดเยอะ
ไอ้เหี้ยทำไม มันตายง่ายซะเหลือเกิน
<laughs>
โอ้ fuck
บอกเลยนะทุกคน
โอ๊ย จะลงมายังโอ๊ย
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
เออ เออขอฟื้นหน่อยดิขอผมฟื้นหน่อย
ไม่มีในนี้ไม่มีใครอยู่นะไอ้เหี้ย <laughs> มีแอบมาฮิวมานาด้วย <laughs> เอ้ยมึงจะชุบทำไม ไอ้อ้วน ไอ้เย็ดแม่ เออ เย็ดแค่
นี่อ่ะ
one shot จริงวะ <laughs> หลบสามไอ้เหี้ยโดนหนึ่งแตก
ยา ยา ยา
โคตรเหี้ยเลยสัตว์ one shot จริง
คุยอะไรมึง
เจอนกบินเร็วโอ้โห
อุ้ย <laughs> ยิงอัดกูเลยล่ะ
เลย
โอ้ยรอด รอดแบบปิ่มๆ
โอ้โห
ยังว่าทำไมถึงผมต้องยืนตรงนั้น <laughs> เข้าใจหรือยัง
มาดิสัตว์ เหี้ยมาจริงว่ะ
ทำไมทำไมมึงหลบได้นะ
แบบนันตีไง แค่กดนันตี
โอ้ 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 ยิงดักวะ
ผมว่าแค่กดนันตีไอ้เข้ม
โห
ปีโอ๊ต ปีโอ๊ต
มาโดน
โอ้
โดนแล้วโดนแล้วเฮีย
โอ้
ใครโดนวะ
นี่อะไรวะเนี่ย
โอ้พวกเราทำได้
มาดิ
กูทำอะไรได้บ้างวะ
เออเตือน
หายแล้วโอ๊ยติดติด
อุ้ย
เฮ้ย
สวยเว้ย โอ้ โอ้
เตือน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 
โอ้ ตาย
ตืด
ตายแล้วดีโอ
ตืดตืด้
เดินตามกูเร็วอ่ะ
กูต้องรีบไปชมพูทวีปแล้ว
โอ๊ย
ชมพูทวีป
ตืด ตืด
นก โอ้โหมันแทงเลยว่ะ
นก น้อย
เฮ้ยมามามาเกตเกตเราทำได้สู่เดิมสู่เดิมสู่เตี๋ยว
อ่ะ คืนกูที
สู่รูเตี๋ยว ชุบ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  เออชุบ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 หมดชุบหมด
ดันยาวดันยาวดันยาว
เฮ้ย
โอ้โห
เอาว่ะมาแล้ว โอ้โหโดนแดกอยู่ดิ
นะตัวแบกเราหายไปแล้ว
เหรอ
โดน
มาชุบพวกมึงแล้ว
ต่อ
ตกอะไรนะ
คาร์บอยแห่งตาคลีนคร ว้าว
<laughs> เอาบอยตกม้า
อะไรนะโอ๊ตข่าวบอยเลยนะ
คาร์บอย